ตอนนี้เรามาอยู่ที่เขาเขียวกัน
ก็สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้จะเป็นการพามาถ่ายสัตว์ในสวนสัตว์กัน ความสนุกของการมาถ่ายสัตว์ในสวนสัตว์เนี่ยคือเราได้เก็บอิริยาบถน่ารักน่ารักของสัตว์
มันจะมีอาการแปลกๆแบบที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน คือโอเคสัตว์พวกนี้เราไม่เคยเห็นในกรุงเทพอยู่แล้วล่ะบ้าง แต่ว่าการที่มันได้อยู่แบบอิสระ มันจะทำให้เราได้เห็นบุคลิกของมัน ได้เห็นท่าทาง
ความมีชีวิตชีวา
อะไรของมันที่ ใช่ความมีชีวิตชีวาของมันที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนี่อะไรคือความสนุก
คือจริงๆไอ้สัตว์พวกเนี้ยคือมันจะมีความยากอยู่อย่างหนึ่งคือมันเป็นสัตว์ป่าไงมันจะไม่มีความเชื่องเหมือนกับเวลาที่เราถ่ายสัตว์เลี้ยงของเราอะไรเงี้ยกระดิกนิ้วเดี๋ยวมันก็มา
ใช่ใช่ ใช่พอเรียกอามานี่มานี่อามาก็มาอย่างเงี้ยก็จะไม่เป็นอย่างนั้นคือพอเราเข้าไปก็จะยิ่งเดินหนีเราอะไรอย่างงี้ซ่อนตัวนิดนึงอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้นคนมากในบางตัวอันนี้ก็คือความยากเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีโจทย์
เออ โจทย์ในวันนี้ของเราก็คือเราจะทำยังไงเราถึงจะดึงความน่ารักของสัตว์ออกมาได้วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเทคนิคมาแนะนำกันแล้วก็มันก็จะมีปัญหาที่เราจะเจอเวลาที่เรามาสวนสัตว์เนี่ยเราเจออะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหากันด้วย
ใช่ ใช่ แต่ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก่อนเพราะว่าบางทีดูวิดีโอไล่มาเนี่ยอาจจะ checklist กันไปก่อนเลยนะไม่ต้องคิดอะไรมากหอบกันไปเยอะๆเลยสนุกดีหนักดี
แล้วใครจะหอบเนี่ย
หอบเอง
ไม่หอบนะ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะอุปกรณ์มาอะเลนส์ เขาบอกว่าเขาอาจจะคิดว่าเราเป็นสัตว์อยู่ก็ได้นะตอนนี้เหลียวทางซ้ายนะคะเป็นชะนีสองตัว
อันนี้เป็นชนิด
อ๋อ
สัตว์ไม่มีหาง
ความแตกต่างของชะนีกับลิงคือชะนีเป็นสัตว์ไม่มีหาง
เพิ่งรู้นะเนี่ย
เรามาต่อที่อุปกรณ์ของชะนีกันดีกว่า
ค่ะ
เลนส์ซูม telephoto นี่คือเลนส์ซูม telephoto 70-200 ขาวอวบของเราวันนี้นะคะเลนส์วาย เลนส์วายเลนส์แสนรักสุดโปรดของเรา 10-22 แฟลชแยก ตะแวว อันนี้น่าจะเคยเห็นในคลิป 600D กล้วย กล้วย
เฮ้ยหยิบมาจากไหน
กล้วย จะเป็นสิ่งที่เราจะมาล่อสัตว์ในวันนี้ไม่ได้มีแค่นี้นะ มีอีกเยอะเลยแต่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเราไปดูกันก่อนว่าวิธีถ่ายสัตว์แบบเบสิกสุดๆเนี่ยมันทำยังไง
ไป
ปิ้งตอนนี้เราอยู่ที่สวนละมั่ง
เป็นเพิ่งรู้เนี่ยมันเป็นละมั่งพันธุ์พม่า
ละมั่งเพศเมียด้วยทั้งฝูงเลยเขาบอกถ้าเพศผู้มีเขา
เอ้าเหรอ
ระวังอื้ออือนะ
แบบเป็นกอง
อื้ออือละมั่งเนี่ยจะเหมือนลูกกรมากเลยอะ หูตั้งใช่นะ
ดูดิมันเหมือนแบบเป็นสัญญาณเรดาร์รับอะปุ๊บอาหารเบสิกอันดับแรกของการถ่ายสัตว์เนี่ยก็คือให้โฟกัสไปที่ตาสัตว์อะตาสัตว์
ตาของละมั่งแล้วถ้าตาเป็นอย่างเงี้ย
ถ้าตาเขก็จะดูแปลกโฟกัสไปที่ตาเนี่ยมันจะทำให้แบบมันได้ถ่ายทอด feeling ของสัตว์ออกมาอารมณ์เป็นยังไงแล้วก็ดูแบบมีชีวิตชีวามากขึ้นส่วนใหญ่แล้วคนมักจะถ่ายผิดก็คือไปโฟกัสที่จมูกที่แก้มที่หน้าผากที่ตัวอะไรเงี้ยไม่เอา
อืม เออ เมื่อก่อนก้าวทำก้าวไม่รู้ว่ามันต้องโฟกัสตรงไหนไม่ได้สนใจจุดโฟกัสเลยก้าวอ่ะก็คือ ถัดคือสัตว์แบบทั้งตัวเงี้ยก็คือโฟกัสที่ตัว
ถ่ายไปทั้งตัว แปลก
พี่ทำ <laughs> ศิลปิน
เดี๋ยวเบนลองทำให้ดูนะถ้าโฟกัสที่จมูก
ตาหมูก
เทียบกับโฟกัสที่ตาแล้วอันไหนมันจะดูสวยกว่ากัน
เอาเลย
เมื่อกี้นี้ลองโฟกัสจมูกละตามันจะเบลอๆทีนี้เราลองมาโฟกัสที่ตาดูบ้างนะ อ่ะ โฟกัสไปที่ตาเรียบร้อยละผลแตกต่างก็คือมันจะเห็นแบบแววตาปิ๊งๆอ่ะเหมือนกับว่าสื่อความรู้สึก
อารมณ์ของละมั่งได้ดีขึ้นนะเนาะ
ใช่ใช่
ตามีแวว
อีกทริคนึงก็คือให้เราจัดองค์ประกอบโดยที่ถ่ายในระดับสายตาของสัตว์เวลาปกติเวลาเราถ่ายสัตว์เลี้ยงพวกถ่ายแมวถ่ายหมาอะไรที่บ้านเนี้ยเราก็จะยืนถ่ายมันนะเงิด เงิดมุมที่ได้มันออกมามันก็จะเป็นแบบเหมือนกับสายตาคนที่จ้องมองลงไปที่สัตว์ที่อยู่ที่พื้นอะ
อืม
อย่างเงี้ยไม่เอามันธรรมดาไป
มันเป็นมุมเดิมๆที่เราเคยเห็นอยู่แล้ว
เบื่อเนาะไม่เอา
เบื่อไม่เอาเอามุมใหม่บ้าง
เราจะถ่ายในระดับเดียวกับสายตาของสัตว์เราก็จะได้เห็นมุมมองใหม่ๆของสัตว์
สัตว์มันมองเห็นอะไรเราจะได้รู้มันเห็นอะไร
ใช่ Animal Eye Win
ไปถ่ายค่ะครู <laughs> สำเนียงนี่ <laughs> ต้องไปติดต่อครูเคสซะหน่อยละ
มุมมองของคนที่มองลงไปที่สัตว์ก่อน ได้ภาพมาแล้วเนี่ยก็เป็นแบบเนี้ยมุมกดที่สายตาของคนเนี่ยมองลงไปที่สัตว์
งั้นเราถ่ายมุมสัตว์ดีกว่า
มาดูระดับสายตาของสัตว์บ้างตอนนี้เราอยู่ระดับสายตาของละมั่งละ ละมั่งกระตุกด้วยตะกี้นี้ เด็ก เด็กก็จะ bye bye ละมั่ง
เด็กบายบายแล้วมั่งหรือ
ทำไม
คิดว่าเราเป็นละมั่งป่ะเนี่ย
bye bye ค่ะ เราก็จะได้มุมประมาณนี้เป็นละมั่ง the dog เป็นระดับเดียวกับละมั่งเป็นว่ามันก็ดูแปลกไปอีกแบบนึงนะและด้วย character ของเลนส์วายที่ใช้เนี่ย มันก็ทำให้ได้เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ดูแปลกใหม่ขึ้น
และอีก Tip หนึ่งอ่ะ
อีก Tip หนึ่ง Tip สุดท้าย
จริงๆเนี่ย Tip สุดท้ายเนี่ยเราได้แสดงให้เห็นไปแล้วตลอดระยะเวลาที่เราพยายามจะถ่ายระดับสายตาละมั่ง
ต้องอดทนอ่ะคอยว่ามันจะแบบไม่หนีเราอ่ะไม่ล่วงที่มันทำหน้าน่ารักเราก็กดชัตเตอร์เลย
ดูสภาพครูสิเนี่ยแหละคือเทคนิค basic สุดๆแล้ว
ก็อย่าลืมเวลาที่ไปถ่ายที่ไหนก็ตามก็จะใช้ไอ้หลัก basic พวกเนี้ย
โฟกัสที่ตาถ่ายมุมเดียวกับสัตว์อดทนเย้
ใช่ เก่งมากนักเรียน
คือการให้อาหารละมั่งเนี่ยเราอย่าเข้าไปใกล้มากคือเราจะเดินเข้าไปอย่างเงี้ยละมั่งจะตกใจ เราต้องยื่นอาหารแบบนี้ แล้วมั่งก็จะกินเราก็เอายืดออก <laughs> แล้วมั่งงับเสร็จแล้วมั่งก็จะถอยหลังหน่อยเพราะจะมีความระเวง นี่เป็นอะไร <laughs> บ้ากล้อง
บ้าอุปกรณ์อ๋อ
อู้ อ่ะทีนี้เรามาดูไอ้นี่ดีกว่าอู๊ด
อะไร
ปัญหาที่มักจะเกิดเวลาที่เราถ่ายสัตว์ที่สวนสัตว์อะสัตว์บางตัวก็อยู่ต่างที่กันไปกรงมั่งกระจกมั่งอยู่ไกลๆมั่งอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราไปดูปัญหากันดีกว่า
อ่า โอเคไปเลย
อันนี้ก็จะพูดถึงอีกหนึ่งปัญหาที่เรามักจะเจอก็คืออันนี้เป็นประสบการณ์ของเราเองนะตอนที่มาแถบเนี้ยตรงเนี้ยคือแถบแอฟริกาซาวาน่าแล้วก็ตรงกลางตรงนู้นน่ะเป็นกลางแดดเปรี้ยงเลยแล้วตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นร่มไม้แล้วเวลาที่เราจะให้อาหารยีราฟเนี่ยยีราฟมันก็จะมาอยู่ใกล้ๆเราในร่มไม้อย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอเราถ่ายรูปปุ๊บหน้ายีราฟมืดอะแต่ว่าข้างนอกสว่างเลยนะอันนี้คือปัญหาว่าพอเราเก็บภาพแล้วเราไม่ได้ภาพยีราฟชัดเจนอย่างเงี้ยเราจะแก้ปัญหายังไงการแก้ปัญหาก็คือก็จะใช้แฟลชยิงแฟลชเข้าหน้าให้หน้ายีราฟสว่างด้วยแล้วเราก็ได้ฉากหลังด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้แฟลชยังไงเพื่อแก้ปัญหายีราฟหน้ามืดค่ะติดแฟลชเข้าไปที่หัวกล้องแล้วนะพลังของแฟลชเนี่ยจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับแสงตอนนี้ที่เราอยู่มันมืดมากแล้วก็เพิ่มพลังเอาถ้ามันไม่มืดเท่าไหร่เราก็ลดพลังให้มันดูถ่ายออกมาแล้วดูเป็นธรรมชาติที่สุดแสงไม่หลอกตาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยให้ครูถ่ายให้ดูเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูก่อนว่าเวลาที่ไม่ใช้แฟลชเนี่ยมันออกมาเป็นยังไง มันก็จะแบบมืดๆเห็นไม่ค่อยชัดข้างหลังสว่างเวอร์เลยเดี๋ยวเราจะใช้แฟลชเพื่อให้เห็นหน้ายีราฟชัดๆหน่อยแล้วก็ได้ฉากหลังครบด้วยค่ะ คือมันก็จะเห็นลายของยีราฟชัดขึ้นพอเอาไปปรับใน Photoshop ก้าวว่ามันก็จะสวยขึ้นแหละก็ไปลองดูเนาะงั้นเราไปที่ปัญหาอีกปัญหากันเลยดีกว่าทีนี้อีกปัญหาหนึ่งที่เราเจอก็คือเวลาที่เรามาถ่ายสัตว์ที่อยู่ในกระจกแบบเนี้ย พอเราถ่ายภาพปุ๊บแบบถ่ายไปแบบไม่คิดอะไรอ่ะเราจะได้เงาสะท้อนมาในภาพด้วย
อืม
ซึ่งเราคงไม่อยากได้ใช่ไหมหรืออยากได้
ไม่
สิ่งที่จะแก้ไขได้จากคลิปเรื่อง CPL จำได้ใช่ไหมคะก็คือเราจะใช้ CPL แล้วก็หมุนหามุมที่มันตัดเงาสะท้อนได้แต่อีกวิธีหนึ่งถ้าใครไม่มี CPL ก็ต้องใช้วิธีแมนนวลนิดนึง
คือถ้ายืนเอียงๆเงี้ยหรือเอียงอย่างเงี้ย ห่างๆเงี้ยมันก็จะยังเห็นเงาสะท้อนอยู่เดี๋ยวลองถ่ายให้ดูนะถ่ายไปบุ้งนี่ก็จะมีเงาสะท้อนต้นไม้อะไรสะท้อนมาเพียบเลย
สะท้อนจากสิ่งที่เรายืนอยู่ละแวกเนี้ย
เงาตัวเราด้วย
ทีนี้ทำยังไงให้ไม่เกิดเงาก็คือเราจะต้องเข้าไปแนบกระจก หมายถึงว่าไม่ใช่เอาตัวเราไปแนบ
แล้ว <laughs> เอากล้อง
<laughs> เอากล้องไปแนบ เอากล้องไปแนบกระจก
เราก็อาจจะจับไว้อย่างนี้นิดนึงตรงข้างหน้าเราจะได้รู้ว่าปากกระบอกเลนส์เรามันอยู่ประมาณตรงไหนนะพุ่งเข้าไป
แต่จริงๆก็ไม่ต้องแบบพะวงมากเพราะว่าเราติด protector อยู่แล้วถูกปะแต่เราก็อาจจับไว้นิดนึงเพื่อความสบายใจบางทีเราอาจจะไปแบบยืมเลนส์คนอื่นมาอะไรอย่างนี้นะอะไรไหม
พูดถึงเรื่องตัวเองใช่ไหม
ใช่
ภาพมันก็จะไม่มีเงาสะท้อนเลย
จริงอ่ะใช่ถ้าไม่มีเงาสะท้อนเลย ก็แสดงว่าการที่เราเอาเลนส์เนี่ยไปชิดกับกระจกมันก็จะทำให้ช่วยตัดเงาสะท้อนได้แล้วก็ทำองศาตรงกับกระจกเลยแบบนี้เลยไม่เอียงเลยโอเคก็ไปลองทำดูไปอีกหนึ่งปัญหาทีนี้เราก็มาถึงอีกหนึ่งปัญหาคือสิ่งนี้
อย่างนี้
ที่เห็นเป็นซี่ๆเนี่ยแหละ สัตว์ที่อยู่ในกรงมันเกิดปัญหาอะไรเวลาที่พอเราถ่ายปุ๊บติดซี่กรงโฟกัสพลาดแทนที่จะได้รูปข้างในกรงได้กรงมาแทน
ซี่กงอะไร
ใครอยากได้ซี่กรงก็ข้ามมันนี้ไปก็แล้วกันจะถ่ายให้ดูก่อนว่าปัญหาของการถ่ายผ่านกรงเนี่ยมันคืออะไรอุปกรณ์ที่ใช้คราวนี้คือเลนส์
อ่ะ
70-200 เป็นเลนส์
ซูม
telephoto
ปาบเขาให้
มัน pattern ชัดๆอ่ะ
มันก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เอาเราไม่เอาวิธีนี้แก้ปัญหาได้ทำไงบ้างอาจารย์
เอาเหรอ ทำยังไงล่ะคะ
manual selection ค่ะคนปกติใช่ไหมเอาแบบมือใหม่ก็จะเซตกันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็โฟกัสให้มัวซั่วไปโดนซี่กรงบ้างอะไรบ้าง
เลื่อนไอ้ลูกล้อเนี่ยขวา
ให้เป็น manual selection ซึ่งมันจะต้องอยู่ตรงกลางพอดีจุดเดียวแล้วเราก็ใช้อีจุดนี้แหละ
จุดเดียว
ในการโฟกัสตัวลิงผ่านกรงเข้าไปเลยอันนี้ไม่ซูมนะ
70ถ่ายที่70
เราโฟกัสได้แม่นขึ้นแล้วแต่ว่าเราก็ยังเกิดปัญหาอยู่
อะไรอีกล่ะ
ก็คือ <laughs> ปัญหาเยอะใช่ไหมภาพที่ได้เนี่ยมันได้ซี่กรงมาด้วยอะ แล้วเราอะไม่อยากได้ซี่กรงทำไงเราจะต้องละลายซี่กรงทีนี้เราจะละลายยังไง เราก็ต้องซูมเข้าไป200เลยต้องโฟกัสที่ตัวลิงถ่ายผ่านซี่กรงเข้าไปยืนระยะนี้เคล็ดลับก็คือต้องใกล้กรงนิดนึงนะยิ่งใกล้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีอย่าลืมซูมสุด200เลยนะ มันจะเห็นลิงชัดขึ้นทีเดียวแหละมันอาจจะมีซี่บางๆนิดหน่อยแล้วเราไปปรับใน Photoshop นิดนึงมันก็จะหายไป ก็ถือว่าได้ผล
อ่ะเดี๋ยวเบนจะซูมให้ดู แล้วก็จะอัดวิดีโอไปให้ดูด้วย ดูซิว่าไอ้ที่เห็นเนี่ยในกล้องเนี่ยเราเห็นอะไรบ้าง อ่ะอันนี้อยู่ที่ระยะ 70 เราจะเห็นซี่กรงชัดเจนเลย manual focus ดู มันจะเห็นภาพว่ามันก็ยังเห็นไอ้ซี่กรงอันเนี้ยอยู่เบนจะลองซูมไปที่ 200 เลย อ่ะแล้วก็ manual focus เห็นปะทีนี้ เราก็จะเห็นตอไม้อันเนี้ยชัดเจน โดยที่ไม่เห็นซี่กรงมาบังอีกเลย
เราสามารถไปถ่ายสัตว์ผ่านกรงได้อย่างสบายแฮ
ทีนี้พอหัดถ่ายมาสักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้เราเริ่มมีความรู้ในการถ่ายสัตว์ละ ทีนี้เราลองมา create มุมแปลกๆ ใหม่ๆกันบ้าง
ใช่มันจะมีมุมอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย
ก็มุม create อีกมุมนึงก็คือการแอบถ่ายสัตว์ทีเผลอ
ตัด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 
อย่างนี้มันก็รู้ตัวมัน
เราต้องไม่ให้มันรู้ตัวถ่ายทีเผลอเงี้ยมันน่าจะใช้เลนส์ซูมอะว่ามา telephoto
มัน ให้มันไม่รู้ว่าเรากำลังถ่ายมันอยู่เงี้ย
ให้มันไม่รู้
คือจริงๆมันก็คงไม่รู้ว่านี่คืออะไร การถ่ายแบบเนี้ย มันก็ต้องใช้อาศัยโชคและความอดทนอีกแล้ว เรามาเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้รูปอะไรหรือเปล่าวันนี้ แต่ว่าเราก็จุดธูปมาแล้วใช่ไหม
พี่จุดธูปแล้วก็เอาพวงมาลัยคล้องกล้องมาเรียบร้อยงั้นเราไปเก็บภาพหมีกันดีกว่า
ฮะ ปะอาจจะเครียดเรื่องเศรษฐกิจก็ได้นะรูปนี้
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีใช่ไหม
คิดเศรษฐกิจ
หุ้นที่ถือไว้ตก
นี่เอาเคสตัวเองใช่ไหม
ก็เลยเซ้ง ทำไมมันอย่างนี้
เออ
ตัวนู้นเนี่ย สนุกมากเลย
ยิงกล้วย <laughs> ตอนยิงกล้วยนี่ขำมากอ่ะ
โอ้ แมวแล้วมันก็เงยหน้าอย่างนี้นะ
นี่ฐานยี่ห้ออะไร
ซิลเวเนีย
ตราแรด แต่ว่าตะกี้เนี้ยได้ช็อตมาเป็นช็อตหมีที่แบบกลุ้มใจเรื่องหุ้นตกอะไรเงี้ย <laughs> หรือหมีในอ่าง
หมีกำลังแช่อ่างอ๋อที่หมีหนีเที่ยวนะเราไปหาจุดอื่นกันบ้างดีกว่า
When I feel that lonesome prairie wind, I let my soul get back to you again. But I will never let you, I will never let you, I will never let you go.
สำหรับมุมครีเอทีฟใหม่ๆอีกอันนึงก็คือการ crop เฉพาะส่วนนักเรียน
อันนี้เราอยู่ที่หุบเสือป่า เนี่ยที่นอนอยู่ข้างๆตรงเนี้ยเป็นเสือสีขาวน่ารักมากเลยเหมือนแมวคือ
ก็คืออันนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายลายเสือกัน
กลางวันมันนอนกลางคืนอ่ะมันถึงจะออกหากินแต่นี้เรามาจะขอบเฉพาะส่วนมันถ้ามันเดินแล้วจะขอบมันไม่ได้เสือมองเราด้วย
ใช่ การ crop เฉพาะส่วนเนี่ยเราควรจะใช้เป็นเลนส์แบบ telephoto zoom เพราะว่ามันจะทำให้เห็นรายละเอียดเส้นขนหรือว่าลายอะไรอย่างเงี้ยของมันชัดเจนมากขึ้นอันนี้เบนก็ใช้ 70-200 ซูมที่200นะอันนี้ การ crop เฉพาะส่วนเนี่ยเป็นว่า <laughs> มันสามารถ crop ได้เยอะแยะเลยเนาะ มันจะแบบมือก็ได้
แต่พี่ว่าการ ขอบทีนมันดูแปลกทีเดียวนะ
<laughs> ไม่แปลกไม่แปลก
เราไปใช้ทำอะไรขายใช่ไหมขายให้ stock photo
มันก็ดู art
เฮ้ยเดินมานี่แล้ว
มันดู art ดีเป็นว่าคือเป็นมือก็ได้เป็นเขานิดเขาเห็นเขานิดนึงก็ได้หรือว่าจะเป็นลาย ของหนังเสือก็ได้อะไร
มันย่องมาหมู
อุ้ย ดูมันย่องดิ ดูมันย่องดิ
มันย่องเลยอะ
มันย่องแบบดูเบามากอะดูแบบจ้องจะโจมตีอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันเล่นกันน่ะคุณถ่ายไว้เลย
โอ้นี่
น่ารักมาก
ลาย อ้าว
เอานอนแล้วได้อีกลายหนึ่ง
นั่นสิเขา เป็นว่ามันก็จะทำให้อัลบั้มภาพของเราเนี่ยมันมีความหลากหลายมากขึ้นเดี๋ยวมีเต็มตัวบ้างมีเป็นส่วนๆบ้างอะไรเงี้ย ก็อาร์ตดีนะ
เฮ้ย
มันดูน่ากอดดีเนาะ
เออ
มันดูตัวใหญ่ๆน่ากอด มันไม่ได้กางเล็บเลยอะ อุ๊ย
มันเหมือนแมวมากอะ วันนี้ก็ได้เทคนิควิธีการถ่ายรูปสัตว์กันไปพอสมควรแล้ว
อืมใช่
ก็ถ้ามีโอกาสก็ลองมาฝึกถ่ายดูนะคะ สนุกดี
จะลองมาที่เขาเขียวก็ได้ที่เนี่ยก็มีสัตว์ให้เราฝึกเยอะแยะเลย
ใช่ มันมีแบบหลายสถานการณ์มากเลย ปล่อยเดินอิสระแบบนี้ หรือว่าพวกอยู่ในกรงในกระจกอะไรอย่างเงี้ย ก็
เออ
น่าสนุกดีนะ ได้ดูพฤติกรรมแปลกๆด้วยชอบ
เทคนิคที่เราบอกไปเนี่ยเอาไป adapt ใช้ได้เลยรับรองเจอหมดทุกสถานการณ์
ใช่ สนุกด้วยแหละขอบอก
อืม แล้วอย่าลืมไปให้อาหารสัตว์ด้วย
ให้อาหารนกฟลามิงโก้ให้ได้นะ สนุกมาก <laughs> แล้วก็มีแรดด้วยนะ ให้อาหารแรดน่ารักดีตัวใหญ่
เออไม่คิดว่าเราจะได้เข้าไปจับแรดเนอะ
ๆ ใช่ ดังนั้นวันนี้เรากลับบ้านกันดีกว่า เหนื่อยแล้ว
มาลองถ่ายดูกันนะ
โอเค บ๊ายบายค่ะ